สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้พบพอกับทวีคนเดิมอยู่ทางวัดไตรมิตร แล้วพร้อมกับเรื่องตัวเลขของอาจารย์จาทางสระแก้ว นะครับอาจารย์จาสระแก้วแตกที่ศูนย์สามตรงๆด้วยพี่น้องเด้อสำหรับงวดล่าสุดงวดที่ผ่านมา อาจารย์จาสระแก้วแตกที่ ศูนย์สาม ตรงๆนะครับ เอารวยกัน ทั้ง อำเภอ รวยกันทั้งหมู่บ้าน สำหรับแนวทางของอาจารย์จาสระแก้วมาเป็นทีเรียบร้อย นะครับมามือนี้พี่น้องนะครับแอดดีบลง ให้พี่ให้น้องแฟนช่อง ได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน นะครับอยู่ทางวัดไตรมิตรตลาดหนองแก่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับขออนุญาตหลวงปู่ นะครับให้ลูกให้หลานช่องทวีคนเดิมในท้ายถ้ำ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน นะครับนี่บรรยากาศอยู่ทางวัดไตรมิตรพี่น้องนะครับ อ่าปู่จะ อ่าเพิ่นฉลองโบสถ์ ไปเลี้ยววัง เดือน อ่าที่ผ่านมาพี่น้องเดือนกุมภาที่ผ่านมาวันที่ห้าถึงวันที่สิบเอ็ด อ่าฉลองไปเดือนที่ผ่านมาพี่น้องนะครับเก็ตมือเก็ตคืนพี่น้องนะครับนี่คือห้างวิทย์วัดไตรมิตรเด้อพี่น้องเด้อ อาก่อนจะเบิ่งตัวเลขแนวทาง ของอาจารย์จาทางสระแก้ว หลังจากแตกที่ศูนย์สามตรงๆ อ่าเพิ่นก็มา แล้วพี่น้องสำหรับงวดวันที่สิบหกมีนาคม ฝากพี่น้องติดตามเบิ่งฝากพี่น้องติดตามชม นะครับกรุณาดูคลิป ชมคลิป ชมให้มันจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเลี่ยนไปเลี่ยนมาพี่น้องพี่น้องเลี่ยนหน้าเลี่ยนหลังนะครับเลี่ยนหาตัวเลขพี่น้องบ่โศกบ่มานเด้อพี่น้องตั้งใจเบิ่งแปดนาทีนึงดอกอีพออีเมนะครับเบิ่งให้ลูกให้หลานนำแน่นะครับบ่เว้าหลายพี่น้องนะครับ เพราะว่าช่องเฮามีกำหนดทำคลิปแปดนาทีถึงสิบนาทีถึงสิบห้านาทีพี่น้องต่ำที่สุดก็คือเก้าถึงสิบถึงแปดนาทีนี่แหละพี่น้องนะครับแอดก็ทำต่ำที่สุดแล้วล่ะพี่น้องนะครับ แล้วต่ำปานนั้นพี่น้องก็ยังว่าแอดเว้าโดนอยู่ นะครับบ่บอกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ครบเวลาเวลาเพิ่น นะครับบ่ครบเวลาก็ลงคลิปบ่ได้ นะครับตามกำหนดกฎเกณฑ์ ของทางช่อง YouTube นะครับอู้ป่าหลวงปู่ก็เป็นงามพี่น้องนะครับ อืมงามครับพี่น้องป่าหลวงปู่ เอาไทยพี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันพร้อมกับบรรยากาศที่ทั้งวัดไตรมิตรของหลวงปู่ได้พี่น้องเด้อ นะครับเอาผู้ใดเอาพัดลมหลวงปู่ไปนะครับ อ่ากรุณาเอามาคืน นำนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ ผู้ใดที่เอาพัดลมของหลวงปู่ไป นะครับสถานที่บางนี้ หลวงปู่ให้ นะครับมันนั่งพักพักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับผู้ไปผู้มานะครับมีพัดลมให้พร้อม ให้พี่น้องนั่ง เย็นมีไฟให้ใส่พร้อมนะครับผู้ใดเอาของหลวงปู่ไปเอาขึ้นมาเด้อ นะครับส่วนผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ถ้าผู้ใดเอาไปอะไรก็มันบาปเด้อพี่น้อง เอาของวัดของว่าไปเป็นเปรตเด้อพี่น้องเป็นเปรต นะครับตกนรกมกใหม่เด้อพี่น้องเอาของวัดไปบ่ซ้ำว่ามันดีเด้อพี่น้องนะครับรักของวัดของว่าไปเอามาคืนหลวงปู่เด้อนะครับสำหรับพัดลม นะครับผู้ใดเอาไปก็ได้ ตัวละสามร้อยห้าร้อย บ่แพงจักน้อยพัดลม นะครับ เอาคันบ่มีเงินซื้อก็มาบอกแอดแอดจะได้ประชาสัมพันธ์บอกพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญเพิ่นซื้อให้ก็ได้นะครับพัดลมซื้อๆนะครับ เอาบัดนี้มาเบิ่งตัวเลขแนวทางหลักฐานเก่าของอาจารย์จาทางสระแก้วกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง นะครับ หลักฐาน นะครับหลักฐานเก่าวันที่หนึ่งมีนาคม นะครับสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดพี่น้องนี่คือหลักฐานเก่า ของอาจารย์จาทั้งสระแก้วเด้อพี่น้องเด้อ นะเพิ่นให้เด่นหก นะครับเด่นหก รองศูนย์บนล่างท่านพี่น้องเพิ่นจับคู่ให้แปดหก เก้าหก นะครับตัวรองก็คือศูนย์สาม นะครับตัวกันศูนย์สามและห้า หกพี่น้องนะครับเพิ่นให้มา เลขเข่าเต็มเต็มพี่น้องนะครับเข่าที่ศูนย์สามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับเลขของอาจารย์จาทั้งสระแก้วเข้าที่ศูนย์สาม ให้พี่ให้น้องเบื้องหลักฐานเก่าน้ำกัน เดี๋ยวจะว่าบ่เห็นพี่น้องนะครับ สำหรับสมุดที่เขียนลงไปในคลิปนั้น อยู่ทางบ้านพี่น้องแอดบ่ได้มานำ นะครับแอดเดินทางมา ตลาดน้องแกนะครับมาซื้อกระดาษ เอ สี่ แล้วก็ได้รับแนวทางของอาจารย์จาก็เลยถือโอกาสลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน นี่คือของอาจารย์จาได้พี่น้องเด้อ นะครับเอา บัดนี้ ของไม้เพิ่นพี่น้องนะครับของไม้ มาเบิ่งของไม้นำกันนะครับของไม้เพิ่นกะ แอดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้องแต่ว่าแอดเขียนเป็นตัวใหญ่ๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวใหญ่ๆของไม้ของอาจารย์จาทั้งสระแก้ว แล้วที่พี่น้องเห็นอยู่หันก็คือพาหนะของแอด ทวีคนเดิมพี่น้อง พูนนะครับมาซื้อตะกร้าตลาดแก่นำใส่เสื้อผ้าพี่น้องโอ้ยกันไปกันมากกันสิละพี่น้อง ไปลำเรื่อยๆกับเพิ่นดอกพี่น้องคอยอยู่คอยกินไป นะครับ เอา นะครับถ้าเทวดาเพิ่นเรียตนเพิ่นก็จะให้ถือร้อนชิ้นหนึ่งแหละพี่น้องงวดนี่ นะครับเอาสาธุให้ถือนะเพิ่นเด้อปู่เอ้ย นะครับเอาพี่น้องนะครับเว้าแล้ว มาเบิ่งงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับของอาจารย์จาทางสระแก้วหลังจากแตกที่ศูนย์สามตรงๆงวดนี้เพิ่นปล่อยเด่นบนเด่นล่างคือหา ร่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเด่นห้ารองหนึ่งนะครับเลขดับบนล่างมาพร้อมนี่น้องดับบนล่างมาด้วย นะครับเนาะ สิบหกมีนาคมอาจารย์จาสระแก้วแตกที่ศูนย์สามตรงๆดับบนดับล่างเออบ่แม่นดับบนเด่นล่างพี่น้องว่าผิดอ่าเด่นบนเด่นล่างนะครับเด่นหารองหนึ่งนะครับสามตัวตรงมีอยู่สามชุดสามหางเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขของอาจารย์จาสามตัวตรงก็มีห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้า ห้าเก้า ห้า ห้าเก้าห้า ห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ห้า นี่คือเลขของอาจารย์จ๋าทั้งสระแก้วเด้อพี่น้องเด้อตามตัวตรงของเพิ่นสำหรับสองตัวพี่น้องนะครับศูนย์ห้า แล้วก็เก้าห้า หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งแปดนะครับนี่คือเลขของอาจารย์จ๋าทั้งสระแก้ว นะครับสำหรับเลขดับบนล่างมีอยู่ศูนย์หนึ่ง เก้าสอง สามแปด สี่เจ็ด ห้าหก นี่คือเลขดับของอาจารย์จ๋าทั้งสระแก้วเด้อพี่น้องเด้อดับบนดับล่างพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็ดับอยู่ งวดนี้สิดับอยู่บอนะครับสำหรับหลักเก้าสองเก้า นะครับสิดับอยู่บอรอเบิงรอชมน้ำกันสำหรับชุดใหญ่ชุดเต็ม ห้าหนึ่งเก้า ห้าเก้าห้า ห้าศูนย์ห้า สำหรับสองตัวตรงศูนย์ห้า เก้าห้า หนึ่งเก้าหนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อ เด่นห้ารองหนึ่งสำหรับงวดนี้ นะครับเอาเว้าสู่พี่น้องฟังลมกับพัดวีวี นะครับพัดไว้ไว้ลมก็ได้พี่น้องนะครับ อืม ถ่ายคลิปแล้วพี่น้องนะครับแอดก็ จะได้จบคลิปของอาจารย์จาทั้งสาแก้ว ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันอีกรอบหนึ่งสำหรับหลักฐานเก่าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหลักฐานเก่าของอาจารย์จาทั้งสาแก้วพี่น้อง นะครับ นี่คือหลักฐานเก่าเพิ่นพี่น้อง นะครับหลักฐานเก่าของอาจารย์จาทั้งสาแก้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะหลักฐานเก่าที่เพิ่นส่งมาให้ แล้วของใหม่ก็อยู่ในกระดาษที่พี่น้องเห็นล่ะตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับ อ่าเพิ่นที่ส่งมาแบบนี้นะครับส่งมาแล้ว แอดกะลอกออกมา เป็นกระดาษแผ่นใหญ่ นะครับให้พี่ให้น้องได้ชมน้ำกันคือแผ่นใหญ่ๆนี่แหละพี่น้อง นะครับเพิ่นส่งมาแบบนี้ก็เลยมาลอกตามที่เพิ่นลอกเอ่อที่เพิ่นส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อนี่คือหลักฐานเก่างวดที่ผ่านมาพี่น้องเข้าที่สามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับบัดนี้ก็ นี่ก็คือ ของใหม่ นะครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาจารย์จาทั้งสระแก้ว ให้พี่น้องแคปหน้าจอน้ำกันไว้ท้ายคลิปแล้ว จะได้จบคลิปของเพื่อนเราได้อพี่น้องเด้อ นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับนี่คือ เก้า ห้า หนึ่งเก้า หนึ่งแปดศูนย์ห้า ห้าหนึ่งเก้าห้าเก้าห้า ห้าศูนย์ห้าสำหรับเลขดับ เลขดับของเพื่อนก็คือ อ่า ศูนย์หนึ่ง เก้าสอง นะครับ สามแปดสี่เจ็ดห้าหกเด้อพี่น้องเด้อนี่คือเลขดับของอาจารย์จ๋าสร้างสาแก้วพี่น้องนะครับ ให้ทำอยู่ทางบริเวณวัดของหลวงปู่วัดไตรมิตรตลาดหนองแกพี่น้องนะครับมักแล้วเบิ่งแล้วฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์ ให้ช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมนำเด้อพี่น้องเด้อคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกหลานเด็กน้อยทั้งอำเภอชุมแพ นะครับขอหอยขอแขนน้ำป่าน้ำดุ้งน้ำอีพออีเมียเอ่ยไอน้องนุ่งสุขขู่ทุกคนคือเก่าพี่น้องอย่าสิทิมสิปา ลูกหลานน้อยช่องกระพากระพ้อยไว้ข้างทางผู้เดียวเด้อพี่น้องนะครับช่วงนี้คนกระเบิงน้อยหน่อยนะครับยอดวิวหลักร้อยนะครับตามปกติหลักอ่าสองพันสามพัน นะครับหลักหมื่นนะครับช่วงนี้หลัก ร้อยฮอดหลักพันพี่น้องนะครับหลักพันกระทั่งยาก จักว่าเป็นจังใดพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งให้น้ำแน่พี่น้องนะครับว่าเติมน้ำมูกน้ำมันเดินทางว่ามีค่าน้ำมันเดินทางไปหาอาจารย์กุยน้องมะลิดอกพี่น้อง นะครับพอยอดวิวหลักร้อยหลักพันนี่โอ้ย ได้บ่กี่บาทแล้วพี่น้องได้ค่าน้ำมันก็ได้ นะครับค่าอยู่ค่ากินกับบ่พอ นะครับฝากพี่ฝากน้องสู้ขู่ทุกคนพี่น้องนะครับเอาพี่น้องไปเปรียบเทียบเทียบช่องไงเพิ่นช่องไงเพิ่นกับเบิ้งหลักแสนหลักหมื่นพุ่นพี่น้องนะครับผู้ติดตามก็แม่นหน่อยเพิ่นก็มีค่าน้ำมันไปเดินทางแหละพี่น้องนะครับอันนี้ผู้เบิ้งหลักร้อยครับหลักพันนี่มันจะได้จักบาทพี่น้องคิดว่านะครับฮอดบ่ฮอด ห้าร้อยจ้อยนะครับฮอดบ่ฮอดพันจ้อย นะครับสิ้นเดือนมากก็เหมือนสิ้นใจ นะครับขี่รถมอไซค์ขั้นเก่าคือเก่าแหละพี่น้อง นะครับคันพี่น้องเดือดตนศาสตร์อยากพักอยากดัน อยากให้มีอยู่มีกิน นะครับอยากให้ อ่ามีผู้ติดตามหลายก็ซอยดันซอยเชียร์เด้อพี่น้องนะครับอาสาระคลิปนี้อำลาพระจากพี่จากน้องสู่ขู่ทุกคนในคลิปของอาจารย์จ๋าทั้งสระแก้วเป้าสู่พี่น้องฟังเป็นที่เรียบร้อยมักไปชับไปจองไปซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันทั้งช่องเฮาบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บยาสิได้ความไข่ยาสิได้มีมาหักกันแพงกันพี่น้องนะครับผมทวีคนเดิมขอฝากไว้น้ำจากช่องทางดึงในพี่น้องสำหรับที่นี่อำลาพระจากพี่จากน้องสวัสดีครับ